การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนั้น เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆได้ฝึกทักษะและความถนัดของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านทำนองเสนาะ ร้องเพลง หรือแม้กระทั่งเล่นดนตรีไทย ที่สามารถทำให้เด็กๆได้รู้ว่าตนเองถนัดด้านใดบ้าง สวัสดีครับ ผมชื่อต๊อบ เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ซึ่งผมไม่ค่อยถนัดงานวิชาการสักเท่าไหร่ วันๆ ผมเอาแต่แกล้งเพื่อนไปวันๆ จนครูแต่ละท่านระอากับผม การเรียนก็ไม่เอา จะทำงานกลุ่มหรือก็จะกวนเพื่อนในกลุ่มเสียไม่ว่า ช่วงบ่ายมีคาบดนตรีไทย ผมก็เบื่อจริงๆ จะหยิบจับอะไรครูเขาก็จะว่าเอา เพราะผมทำของพังอยู่เสมอ แต่ใครจะไปคิดว่าครูจะให้ผมไปตีโทนระบานา ผมยังไม่เชื่อกับหูตัวเองว่า ที่ครูพูดจะเป็นเรื่องจริง ทั้งๆที่โทนระบานาเพิ่งซื้อมาใหม่ อีกทั้งโทนยังทำจากเซรามิกอีกต่างหาก ผมจึงถามครูไปว่า ไม่กลัวผมทำแตกหรือ ไม่กลัว เพราะจากนี้ไปเอ็งจะต้องดูแลมัน และเอ็งจะสนิทกับมันมากขึ้น ครูกล่าว แล้วผมก็ฝึกตีตามที่ครูบอก ไปๆมาๆ ครูบอกว่า เอ็งก็ตีได้ งั้นเอ็งก็ตีในงานแข่งศิลปหัตถกรรมก็แล้วกัน ได้ยินแบบนั้น ผมก็ไม่เชื่อกับหูตัวเอง ว่าผมจะได้ไปแข่งขันกับเขาด้วยหรือ คนไม่เอาไหนอย่างผม ครูให้มาตีโทนระบานานิดๆหน่อยๆ จะเอาไปแข่ง คุณครูบอกว่า พรุ่งนี้ให้เตรียมเสื้อผ้ามานอนโรงเรียนด้วย เอาเสื้อผ้ามาฝากไว้ที่รถครูก็ได้ เพราะอีกสี่วันจะแข่งแล้ว จนพอมาถึงวันนอนโรงเรียนคืนแรก ผมตื่นเต้นกับการนอนโรงเรียนเป็นอย่างมาก เพราะได้มาเจอกับพี่ๆน้องๆ ซึ่งมาฝึกซ้อมดนตรีด้วย พวกเราก็ซ้อมกันอย่างเอาเป็นเอาตาย เปรียบเสมือนดังการออกรบ จะว่าไปผมก็มีฝีมือในด้านดนตรีเหมือนกัน ไม่คิดเลยว่าตนเองจะทำได้ จนเวลาผ่านไปถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ครูก็ได้ปล่อยให้พวกผมได้ไปอาบน้ำ แล้วผมก็ออกมาเอาเสื้อผ้าที่ผมฝากไว้ที่รถครู ซึ่งมีผมฝากไว้เพียงคนเดียว ส่วนคนอื่นเอากระเป๋าไปเก็บไว้ที่ห้องประชุมกันหมดแล้ว ในขณะที่ผมกำลังเดินไปเอากระเป๋าที่รถผมรู้สึกว่าอากาศมันเย็นๆพิกลพิกล แล้วตรงที่รถจอดนั้นมันก็มืด ผมจึงไปบอกกับครูว่าให้ไปเป็นเพื่อนผมหน่อย ครูเลยบอกว่า กำลังจะไปเอาของอยู่พอดี และระหว่างที่ครูกับผมเดินกลับอยู่นั้น ผมเห็นครูยืนนิ่ง มองไปที่ห้องสมุด และทำหน้าจริงจัง ผมจึงถามครูไปว่า ครูมองอะไร ซึ่งครูไม่ได้พูดอะไร และบอกว่าไม่มีอะไรเดินต่อไป ผมมองไปในห้องสมุด ซึ่งตอนนั้นมันมืด มองอะไรไม่เห็น พออาบน้ำก่อนจะเข้านอน ผมมานั่งคิด แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าที่ครูมองในห้องสมุดมันคืออะไรกันแน่ พอตื่นเช้ามา ผมเลยตัดสินใจถามครูไปว่า เมื่อคืนครูมองอะไรที่ห้องสมุด ครูเลยเล่าว่า เห็นคนอยู่ในห้องสมุดกำลังเดินหาอะไรสักอย่างข้างใน ผมยังถามครูอีกว่า ในนั้นมันมืดมาก ใครจะมาเดินเล่นในที่มืดๆแบบนั้น แต่ที่ครูเห็นเป็นเด็กผู้หญิงผมสั้น แต่มาแค่ครึ่งตัว และนี่คงเป็นสาเหตุที่ครูไม่อยากพูดตอนที่มาเอาเสื้อ เพราะกลัวผมและนักเรียนคนอื่นกลัวนั่นเอง ขณะที่ครูกำลังเล่าอยู่นั้น ครูยืนนิ่ง แล้วเหมือนจะได้ยินอะไรสักอย่าง แล้วครูก็เดินมาถามรุ่นพี่ที่เรียนอยู่ ว่าเมื่อกี้ได้เรียกชื่อครูหรือเปล่า รุ่นพี่มันบอกว่าไม่ได้เรียก ครูยังถามครูประจำชั้นที่สอนรุ่นพี่อีกว่ามีใครเรียกหรือไม่ แต่ละคนก็ยืนยันว่าไม่มีใครเรียก แล้วผมก็ถามครูว่า ครูเป็นอะไร ครูเล่าว่ามีคนเรียกชื่อสามครั้ง เสียงมันชัดมากๆ เหมือนเสียงของนักเรียน แต่เสียงอยู่แถวๆบันไดหน้าห้องสมุด ครูประจำชั้นป หก เลยเล่าให้ฟังว่า เคยมีนักเรียนเสียชีวิตที่นี่ไม่ทราบสาเหตุ และที่แห่งนี้เคยเป็นโรงพยาบาลเก่าอีกด้วย จึงไม่แปลกที่จะได้ยินหรือเห็นสิ่งลี้ลับ ขณะเดียวกันนั้น ผมก็คิดอยู่ในใจว่า แล้วอีกสามคืน ผมจะเอายังไงกับสามคืนนี้ดีล่ะ